เราจะเดินทางไปแช่ onsen ริมแม่น้ำที่หมู่บ้านโอคุฮิดะไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร ก่อนอื่นต้องไปจ่ายตังค่าจอดรถที่นี่กันก่อนนะจ๊ะ
อ่ะนี่มีเหรียญ500กับ100มั้ง
อุ้ยอะไร
ลองดูที่มีเปล่า500มีแต่100ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่มียาว มีเหรียญ
เออ
เอาเหรียญที่แม่แลกมาก็เอาไปดิต้องกี่ร้อย600เอาตอนนั้นเมื่อกี้เข้าห้องน้ำ100 เยน
จอดตรงไหนจอดเครื่องเหรอ
อ๋อ ไม่หยอด
駐車整理券を入れてください。
Parking ticket
駐車整理券を入れてください。料金は600円です。お支払いはサービス券、硬貨または紙幣で精算してください。
เอ๊ะเหลือ เหรียญร้อยไม่รับป่ะ เอาได้ได้โอเค
領収書のご利用ありがとうございました。
ありがとうございました
Bye bye
อ่ะ
อาคานาน่านะคะ
นี่มันรถพัมอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
กินแต่ข้าว
ใครจะลองไหม
ไส้อื่นอร่อยนะไส้นี้ไม่ไหว
อย่างนี้เปล่าวะ
ใช่
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ลองได้
นี่ไง
ไม่ใช่
Make a sharp right turn.
เอาพัดต้องเปิดกระเป๋าหรือ
Sharp right นี่มัน sharp left
เปล่า
ไปไหนอ่ะ
เอาเราไม่ไว้ที่พักเราอยู่
เนี่ย ไม่ใช่
ไปไหนไม่ใช่
ไหนกัน
ก็ไปทางเนินไปกี่เนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนครับ
อ่ะไม่เป็นไรก็คือขับวนไปในนี้นี่ผิด
นี่
เอาถือไปหน่อยคนละหน่อย
ทางถึงต้องขับไปตรงนู้น
โอ้ย
เอามาถือมาให้
อื
คนละหน่อย
แต่ต้องขับเข้าไปในนี้แล้วก็วนออกมาเหมือนในรถเมล์น่ะ
ม
อืม
จะเสียค่าจอดรถเปล่าอ่ะ
หรือไปวนตรงนี้ก็ได้
วนออกมา
ใครเอาลูกอม
ต้องกลับทางเก่าเปล่าวะ
เข้าไปกี้เนี่ยรับไลท์เธอเนี่ย อ่ะทิ้งแล้วอ่ะ
มามากิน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 
ไปได้ไหมยังไม่มี
ไฟ
มันปิดแดงไม่ใช่เหรอ
ต้องรอ
อะ
เนี่ยแดงอยู่เนี่ยขีดอยู่เนี่ย
มันเป็นสีฟ้า
อืม ก็ไม่ต้องไปกินโล
ที่นี่ขึ้นชื่อนางเงินงากาโน่ที่จะไปแอปเปิลมี onsen เอาแอปเปิลไปลอยน้ำเพ่งสงสัยจะได้สารอาหารได้ไงวะ
ก็มันหอมนะ ทำให้เราหอม บางครั้งตั้งทิ้งไว้เฉยมันหอมไว้ดูในหนังแดงจัง
ไม่รู้อีมัน
เห็นอีวันชมซะแบบว่าดูอยากกินเลยอะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อร่อยจริงๆ
แต่มีลูกอีวันมันชิมลูกเล็กนะน่ะกิน
วิว่า เป็นคนที่ไม่ชอบกินแอปเปิลเพราะว่าแอปเปิลบ้านเรากินแล้วใหญ่ๆยกเว้นแอปเปิลไอวี่มันจะกรอบ
ลองดูสิ
อย่างอื่นกินแล้วใหญ่ๆนี่ป้าอีวันไม่
เอาไปไป ไป
ยังไม่ได้ปอก
กินเลย
ชิมทีนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปลือกเลย
ก็หวานนะ
กรอบกรอบกรอบ
อ่ะต่ออ่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย
แบบเนื้อกรอบเห็นไหมกัดดูก็รู้กรอบกรอบ อร่อยไหมอร่อยเนาะซื้อกลับบ้านไหม ไม่เอาอ่ะแล้วชิวะซื้อกลับบ้านไหม <laughs> พี่ตูนแอปเปิ้ลซื้อกลับไม่กินชิกวะเอา
แอปเปิ้ลอร่อยจะตาย
ตัวว่าคือ
ไอ้ลูกชิ้นปลาแหละอีวันก็ชอบ เห็นไหมบ้านเมืองเขาอะมันไม่มีคนเลยอย่างงี้ดูดิไม่รู้คนไปไหน
อยู่ในบ้าน
โอ้เงียบเงียบ
แต่ถ้าในเมืองอาจจะมีอยู่ก็ได้นะนี่มันแบบบ้านนอก
เนี่ย
หมายถึงว่าบ้าน
เอ็งดูดิ พลอยดูดิ ไม่มีคนเงี้ยเลยอะ
อือฮึ
ฉันชูแผ่น
ดูดิไหม
เดี๋ยวเราข้าม สะพาน
Just ahead.
หนึ่งนะ
Turn right.
เออแล้วมันก็ใกล้แล้วล่ะ
นี่ แถวแถวนี้ป่ะพี่ทูล
เออ
At this traffic light, turn right.
เดี๋ยวเลี้ยว ขวา
นี่ไงสะพานกับปะ
อุ๊
นี่ไงสะพานสี ฟ้า
In about 8 kilometers, you will arrive at your destination.
โอ้วิวสวย
โอ้โห นี่เป็น
โอ้ยดูนู่นน่ะ
โอ้เป็นฝายกั้นน้ำจากภูเขา
ฝายกั้นน้ำเหรอ ภูเขาทำสวยมากอะดูยิ่งใหญ่มากอะ
เป็นชั้นชั้นชั้นเลยเข็ม
เราน่าจะทำแบบนี้เนาะ
ทำอย่างนี้เพื่ออะไรทำไมไม่มันไหลปลื้ดอ่ะ
เออทำไมอะ
ต้องถามพี่ต่อ
ให้สวยงาม
ให้มันมีแรงน้ำไง
แค่เป็นคนแย่
ให้มันสวย
หรือไม่ก็ ชั้นหนึ่งก็มีตัวหมุน
เนี่ยใกล้ถึงแล้ว
ไฟฟ้าทีหนึ่งชั้นหนึ่งก็มีไฟฟ้าทีหนึ่งป่ะ
เนี่ยลองเลี้ยวเข้าไปได้ไหม
ไฟฟ้าโดนน้ำมันก็ช็อต
ไฟฟ้าให้มันหมุนให้กังหันมันหมุนพอมันหมุนปุ๊บมันก็จะผลิตไฟฟ้า
มันปิดหมดเลยอ่ะ ปิดอ่ะพี่ทู
นี่คืออะไรอ่ะ
รู้สึกว่า
อ้าว
ลูกใหญ่
อ่านไม่
มันแปลว่าอะไร
กว่าลูกเล็ก
3 meters เฉยๆ
อะก็ ให้แอปแปลภาษาไง
3 meter
อ๋อห้ามต่ำกว่า2 เมตรปะ
เขาไม่ให้รถใหญ่เข้ามา
วันลองชิมไหมว่าอันไหนอร่อยกัน
นี่เขาพูดอะไรว่าดี
ลูกเล็กหรือลูกใหญ่อร่อย
อ่ะลองไปสำรวจสิ
ฉันว่าลูกเล็กอร่อยกว่านี้
ออนเซ็นได้ไหม
อืม
ไหนอะที่ออนเซ็น
เนี่ยกลางน้ำ
นั่นมันเรียกน้ำตกเลยอย่างนี้อย่าเรียกออนเซ็นเลย เข็มชอบใช่ไหมล่ะ
ลูกเล็กอร่อย
โอ้ดูน้ำตกเข็มไปดูน้ำตก
โอ้ธรรมชาติสวยจังเลย
อุ้ยเข็มไปดูน้ำตกอย่าเพิ่งปิด
ปิดแล้วนะจะกดแล้วนะปิด แล้ว
เฮ้ยน้องเข็มไปดูน้ำตกโอ้
โอ้น้ำตกสวยอะ
ไปดู Onsen กลางแจ้งกัน ที่ตรงทางเข้าจะมีกล่องให้เราหยอดเหรียญค่าเข้าใช้บริการที่นี่แค่300 เยน เพราะฉะนั้นมีแค่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ที่นี่จะแบ่งออกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแยกกันนะคะ วิวของผู้ชายจะสวยกว่าวิวของห้องผู้หญิงจะมองออกไปเป็นแบบนี้เห็นไหมสวยไหมแช่น้ำร้อนก็ไปแช่น้ำเย็นที่ริมแม่น้ำกัน ไปดูเลยค่ะแล้วก็มานั่งรีแลกซ์สบายๆริมแม่น้ำกันต่อค่ะ
ตอนนี้บ่าย 3อีก2 ชั่วโมง
ไม่ทันแล้ว
แล้วเราก็ไปช้อปปิ้งตอนประมาณ มันปิดกี่โมงอะไอ้นั่นนะไปดูหน่อยดิ
บิ๊กเดี๋ยวนะ
เราก็จะได้ไปก่อนถึงแป๊บหนึ่ง
ไปบิ๊ก ไปบิ๊กเนาะ
ไม่ใช่หยิบของลดราคาอีก
ค่ะ
โอ้ดูดิมันเหมือนพระอาทิตย์แบบว่า
ดีด้วยนะที่มันไม่มีแดด
Just ahead. Turn left.
เข็มให้ที่นี่เท่าไหร่ครับ ให้คะแนนที่นี่เท่าไหร่ครับ จาก1 ถึง 10ครับ
ไม่
ก็ให้หนึ่งกับ
ให้1กับ 10
มันเป็นว่าอะไรตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
ให้8
ให้8แล้วตอนเช้าอ่ะคามิโคจิให้เท่าไหร่ครับ
ให้
ดูสิ ชอบไม่ชอบ
ประสบการณ์โดนผึ้งต่อย
ปิด3 ทุ่ม
ก็
บิ๊กคาคุบะปิด 3 ทุ่ม
Continue on the current road.
เข้ากัน
อ๋อเท่ากันโอเคเป็นไงครับ Onsen อันนี้เป็น Onsen ครั้งแรกของพี่พลอยป่ะครับ
อืม
เป็นไงครับรู้สึก
เมื่อกี้รอบสองถอดเลยลง
ไอถอดเต้งถอด
ใช่เพราะมันมีคนมาสองสามคนแล้วไงเราใส่อะไรเข้าไปนี่แบบกลัวเขาด่าว่า
ใช่อ๋อเพราะผู้ชายเดินเข้าไปพอดีเหรอ
แล้วเขมา
เข็มออกมาก่อนไง
หนูโชคดีมากคุณพรออกมาก่อน
แล้วเขมเห็นผู้ชายคนนั้นแก้ผ้าป่ะ แล้วเขมแอบมองป่ะ
เข็มปิดตา
จริงเหรอ
เขมแอบมองด้วยเหรอ
เข็มทำหน้าอีอี
ตอนหน้าเขาปะเนี่ย
แล้วไอ้ตรงเดินขึ้นไปตรงผู้ชายเห็นคนนอนแก้ผ้าป่ะ
เห็นนอนก็มองก็เขาจะไปถ่ายรูปมุมนึงไงแก้ผ้าแต่ไม่เห็นเลยนะเห็นแต่ว่าเออโป๊อะแต่ว่าก็เลยเดินรีบเดินออกมาไงจะไปถ่ายรูปฝั่งเต็งไง
เราก็เห็นว่ามีคนถือกล้องถ่ายรูปเดินเข้าไป
ฉันแค่เข้าไปเห็นมองไปที่เต็งแล้วก็มองไปเอ้า นอนแก้ผ้านอนแก้ผ้าอยู่เขารีบเดินออกเลย
ติดตามต่อไปในตอนหน้าจะพาไปส่องที่พักที่เราชอบมากในนางาโนะนะคะ เผื่อใครจะไปเที่ยวฉันก็ลองหาดู